สวัสดีชาวราศีมิถุนนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาอ่านพลังงานความรักนะคะ เป็นพลังงานในช่วงเดือนมีนาคม 2569 มาเช็คกันเรื่องราวนะ ชีวิตของคุณความรักของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มาดูสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก่อนนะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณเป็นอย่างไรเนาะ ชีวิต เรื่องราวชีวิต เรื่องราวความรัก ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง บางท่านเหมือนอยู่ในช่วง การเปลี่ยนผ่านนะคะ เปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนะ อาจจะมีการ เปลี่ยนย้ายงานใหม่ มีการตัดสินใจลาออก บางท่านเหมือนว่าโดนเล่นงานน่ะ เหมือนแบบโดนหาเรื่องโดนแทงข้างหลังนะ โดนบีบ นะ เหมือนบีบแล้วก็กดดันคุณทุกทาง มันน่าจะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนแบบถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะ หัวหน้าคุณเนี่ยแหละ นะคะ หรือว่าคนที่เขามีอำนาจมีอิทธิพลอะนะ บีบคุณเล่นงานคุณ เล่นงานคุณทุกวิถีทางด้วยนะคะ เหมือนบางท่านก็ไปเจอคนที่เขา ไม่มีเมตตา เจอคนที่แบบว่า เห็นแก่ตัวเนาะ เจ้ายศเจ้าอย่างเอาเปรียบนะคะ เอาแต่ตัวเองอะ แล้วก็มากดดันคุณนะคะ บางท่านเหมือนว่าอาจจะโดนขโมยผลงาน บางท่านเหมือนโดนแทงข้างหลังแทงยับเลยอะนะคะ คือแบบอยู่ต่อไม่ได้แล้วแหละนะคะ เหมือนตัวคุณอาจจะต้องหา ที่ใหม่ หางานใหม่ นะ ต้องไปแล้วแหละนะคะ มันอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วแหละเนาะ อยู่ต่อไปอาจจะ เดี้ยงหนักกว่าเดิมอีกนะคะ เหมือนไพ่เขาบอกว่าถ้าคุณนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่กับตัวอยู่แล้วอะเนาะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ไปเถอะ อย่าให้ใครเขามาทำร้ายคุณขนาดนี้เลยเนาะ ไม่มีใคร ควรจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้อะ ตัวคุณก็เช่นกันนะคะ ไม่ควรจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้เนาะ มีความรู้มีความสามารถนะ ไปเถอะ ไปหางานใหม่เถอะ ไปหาที่ที่เหมาะกับคุณดีกว่า แล้วก็ไปหาที่ที่เขา มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดีกว่านะคะ นะ เนี่ย เหมือนคุณแบบเจอคนที่เขาแบบว่าไม่มีเมตตา ไม่มีเอมพัตตี ไม่มีความเห็นอกเห็นใจอะไรใคร นะคะ นึกถึงแต่ตัวเองอะเนาะ อยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะ สั่งงาน <laughs> แบบ สั่งงานแล้วก็แบบจะเอาเลยอะไรแบบเนี้ยเนาะ นะคะ โอเค ไปดีกว่า ตัวคุณต้องมีทางเลือกนะเนี่ย นะคะ อย่าไปให้ใครเขามา ทำร้ายเอาเปรียบเบียดเบียนอะไรคุณแบบนั้นนะ ถ้าเปลี่ยนใครไม่ได้อะเราต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วแหละนะคะ สถานการณ์ความรักก็เช่นกันนะ ถ้าคุณเปลี่ยนใครไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวคุณเองเนี่ยแหละนะ บางท่านเหมือนว่าคุณก็ไปเจอคนที่เขา เนี่ยชอบควบคุม control บังคับคุณเป็นแนวแบบ manipulate เนาะ ชอบบงการ นะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าไม่ให้คุณได้มีความคิดอะไรเป็นของตัวเองเลยนะ คือจะทำอะไรก็ต้องให้เขาสั่งอะถ้าเขาไม่สั่งแล้วคุณไปทำ เขาก็จะโทษว่าเป็นความผิดของคุณอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะแบบหาว่าคุณแบบ ไม่ฟังคำสั่งเขาอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็เป็นแนวเหมือนแบบว่าบั่นทอนนะ บั่นทอนจิตใจของคุณทุกวันตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ไม่เคยพูดอะไรดีๆกับคุณเลยนะ คำพูดที่เขาพ่นออกมานะคะ มีแต่คำพูดที่เป็นพิษทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย มีแต่คำพูดที่เป็นพิษเนาะ การกระทำก็เป็นพิษนะคะ toxic มากนะ นะคะ อยู่ด้วยแล้วก็น่าจะ ไม่มีประโยชน์แล้วแหละเนาะ เหมือนคุณไม่ได้อะไรจากคนคนนี้เลยนะ ความรักความรู้สึก เนาะ ความปรารถนาดี การดูแลการเอาใจใส่อะไรก็ไม่มี มีแต่ทิ้งๆขว้างๆนะคะ บางท่านเหมือนว่าทนอยู่มานาน แล้วก็สถานะก็ไม่มีด้วยซ้ำอะนะคะ ไม่รู้ว่าสถานะคืออะไร เป็นอะไรกันก็ยังไม่รู้เลย นะ เหมือนอยู่กันมาแบบอยู่ๆกันไปอะ ทนได้ก็ทนอะ อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไปอะ ประมาณนั้นอะ บางท่านก็เจอคนที่เขาทรยศหักหลังคุณ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ หลายครั้งแล้วนะคะ เจ็บจนแบบไม่รู้จะเจ็บยังไงแล้วอะ รู้ทั้งรู้ด้วยนะ บางท่านเนี่ย คุณอะ รู้ทั้งรู้นะว่าเขาแบบ ไม่ซื่อสัตย์อะ นอกกายนอกใจคุณโกหกหลอกลวงอะ แต่ที่ผ่านมาเหมือนบางท่านก็คิดแบบทนอะ ทนอะ อยู่ทนทนอยู่อะนะ เพราะรัก เพราะรักอยู่ทนทนอยู่ แต่บางท่านต้องถามตัวเองดีๆนะว่า สิ่งที่คุณทนอยู่เนี้ยมันใช่ความรักจริงๆหรือเปล่าอะ ตัวคุณอาจจะมองว่ามันเป็นความรัก แต่ฝั่งนั้นนะเขามองว่ามันเป็นความรักหรือเปล่า ตัวคุณต้องย้อนกลับมาทบทวนแล้วแหละนะคะ เนาะ ประมาณนี้บางท่านก็อาจจะคิดว่า ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว บางท่านพอแล้วอะเหมือนว่าไปดีกว่าเนาะตัวเราก็มีความรู้มีความสามารถมีหน้าที่การงานมีหน้ามีตาในสังคมอะ นะทำมาหากินได้เองอะไปดีกว่าเนี่ย จะอยู่ทำไมอะเนาะเหมือนให้โอกาสเขามาหลายครั้งนะคะ แต่เขาไม่เคยดีขึ้นเลยแต่บางท่านนะอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ยากยากเพราะอะไรยากเพราะว่าคุณอาจจะยังต้องพึ่งพาอาศัยเงินทองของเขาอยู่ บางท่านมันจะยากตรงนี้แหละถ้าคุณมีงานมีการทำมีรายได้มีเงินเป็นของตัวเองนะคุณสามารถออกมาจากตรงนี้ได้เลยจริงๆแต่ถ้าคุณยังต้องพึ่งพาเงินของเขาอยู่อะ เนี่ยออกไปไหนไม่ได้อะนะไม่ได้มีรายได้ไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นของตัวเองอันนี้มันจะยาก นะคะแต่ว่า มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะออกมาไม่ได้เลยนะชาตินี้ชีวิตนี้นะคะเพียงแต่ว่าตัวคุณต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนตัวเองสมัยอะเนี่ยไพ่มันขึ้นมาว่าต้องเปลี่ยนเนาะ นะเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของตัวคุณเองนะ อย่าไปยอม อย่าไปยอมอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น นะคะ อย่าไปยอมให้ใครเขามา เหมือนแบบกดขี่คุณดูถูกนะ ดูถูกดูแคลนด้อยค่าคุณขนาดนั้น ตัวคุณเองก็ มีศักยภาพในตัวเองอะถ้าคุณจะทำสักอย่างนะคะ อือฮึนะ มีความรู้มีความสามารถอะไรเอาออกมาใช้เอามาใช้เถอะเนี่ย จริงๆไพ่บอกว่าบางที เหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะแบบอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานเกินไปจนเขาอะเหมือนกับว่าเขาพยายามจะตัด ช่องทางอะไรของคุณ แล้วก็พยายามที่จะให้คุณเหมือนกับว่าด้อยค่าคุณเนอะให้คุณแบบ รู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวเองอะคุณจะได้ไปไหนจากเขาไม่ได้เหมือนตัดมือตัดเท้าคุณไม่ให้คุณแบบทำอะไรได้เอง ไม่ให้คุณได้มีไปทำงาน ไม่ให้คุณไปหาเงิน ไม่ให้คุณไปมีความรู้ ไม่ให้คุณแบบไปมีเพื่อนไปมีสังคมหรืออะไรเนี่ย มันคือการที่เขาแบบตัดแขนตัดขาคุณนะ แล้วก็ให้คุณน่ะ ต้องอยู่ตรงเนี้ยเพื่อพึ่งเขาเพื่อเป็น ทาสอะรับใช้เขาอะ อือฮึ อ่ะจริงๆเหมือนว่าอยากให้คุณคิดได้นะ อยากให้คุณคิดได้ เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ออกมาจากตรงนี้ซะเนาะ แต่ถ้าท่านไหนที่แบบว่าฉันแบบ ยังไม่รู้จะยังไงดี ก็อาจจะต้องทนอยู่กันต่อไปนะคะ อือฮึ ประมาณนี้แหละ ดูแล้วก็แบบน่าเศร้านะ <laughs> เหมือนแบบถ้าอยู่ต่อไปอ่ะมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นจริงๆนะ มันมีแต่จะแย่ลงอ่ะ ตัวคุณเนี่ยแหละจะแย่ลงอ่ะ ส่วนตัวเขาอ่ะ ดูแล้วเขาไม่ได้มาลำบากอะไรกับคุณหรอกนะ มีแต่คุณเนี่ยแหละที่ลำบากเพื่อเขาอยู่คนเดียว นะ ส่วนตัวเขาอาจจะอยู่ดีกินดีมีความสุขสุขสบาย นะคะ ไม่ได้มานึกถึงอะไรจิตใจคุณหรอก นะ แล้วก็ไพ่เขาบอกว่าอย่าไปคิดว่าเราไม่มีทางไป อันนี้เป็นกับดักทางความคิดที่แบบทำร้ายตัวคุณเองนะ ถ้าคุณคิดว่าโอ๊ยฉันไปจากตรงนี้ไม่ได้หรอก ฉันไปไม่ได้หรอก ฉันไม่มีทางไป ไพ่บอกว่าทำไมไปคิดแบบนั้นนะ อันนี้มันเป็น mindset ที่แบบว่าไม่โอเคอ่ะ คุณต้อง บอกตัวเองนะว่ามันต้องมีทางออก มันต้องมีทางไป มันต้องมีทางค่ะ เนาะ มันมีทางอยู่นะ เพียงแต่ว่า นะ เงยหน้าขึ้นมาดู นะคะ อ่ะ ต้องมีความคิดเป็นของตัวเองบ้าง นะ ประมาณนี้แหละ บางท่านก็อาจจะ เป็นรักทางไกล บางท่านเป็น ความรักบนโลกออนไลน์หรอ หรือว่าเจอกันจากโลกโซเชียลออนไลน์ หรือว่าเจอกันจากแอป บางท่านก็ไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะ บางท่านก็เป็นรักต่างวัยกัน แต่บางท่านมันมีความ มีความแปลกๆอยู่นะ ถ้าหากว่าเป็นความรักที่เจอกันมาจากแอปหาคู่หรือว่าโซเชียลออนไลน์เนี่ย เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแลจับต้องไม่ได้นะ อาจจะแบบ เคยเจอตัวกัน แต่ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้มีการมาดูแลเอาใจใส่ take care อะไรกัน แต่บางท่านเนี่ยไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยด้วยซ้ำนะ แต่ไปรักไปชอบกันนะ แล้วสุดท้ายเหมือนว่าเขาอาจจะเนี่ยเหมือนแบบมาหลอกอะไรคุณนะ เงิน นะ ทรัพย์สินของมีค่าอะไร เป็นแนวเหมือนแบบ มาหลอกอะ่ะ ไม่ได้จะมารักอะ่ะ บางท่านเสียเงินเสียทองไปแล้วด้วยนะ ต้องมีสตินะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่นะ ว่าแบบเอ้ย เนี่ย เจอกันในแอปหรืออะไรมา คุยไปคุยมา เอ้ยเขาเริ่มพูดเรื่องเงินอะ เหมือนมาทำตัวน่าสงสารมาบอกคุณว่าโอ๊ยคนนั้นป่วยคนนี้ป่วยต้องใช้เงินนั่นนี่โน่นมีปัญหามีภาระอะไรรุงรังมีแต่เรื่องเงิน แล้วก็เหมือนคุยไปคุยมาก็วกเข้ามาถามคุณว่าคุณแบบ นะช่วยเขาได้ไหมหรือว่าเขาอาจจะทำตัวน่าสงสารเนี่ยแหละแล้วให้คุณแบบยื่นความช่วยเหลืออะไรให้กับเขาอันนี้ต้องเอะนะ ต้องเอะนะคะ เงินนะมันอยู่ในบัญชีคุณนะ อย่าให้ใครมาหลอกได้นะคะแต่ไอ้ที่เสียแล้วก็เสียไปนะไม่น่าจะได้คืนต้องขออภัยที่ต้องพูดตามตรงนะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูสิพลังงานของคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ พลังงานที่จะเข้ามาเป็นอย่างไรบ้าง ก็มีเรื่องเงินเนี่ยแหละเนาะ เรื่องเงินเรื่องการพึ่งพาอาศัยเรื่องการเหมือนแบบ ขอความช่วยเหลือการ support อะไรบางอย่างกัน เหมือนว่าพลังงานที่ขึ้นมานะก็คือถ้าเป็นคนที่เพิ่งเจอเพิ่งคุยรู้จักกันในโลกโซเชียลออนไลน์ไม่ได้รู้จักตัวจริงว่าเป็นยังไงไม่เคยเจอกัน อันเนี้ยไพ่ขึ้นมาว่าต้องระวังเลยนะคะระวังมิจจี้นะ มิจจี้สแกมเมอร์ นะหลอกเงินนะคะ เนี่ยเหมือนแบบว่าเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอ้างนะคะอ้างไปเรื่อยเลยแล้วก็มีแต่เรื่องเงินแล้วก็เหมือนว่าข่มขู่คุณด้วยนะหรือว่าเป็นแนวเหมือนแบบว่า เหมือนแบบยังไงอะพูดให้คุณรู้สึกผิดอะไรเงี้ยว่าแบบเนี่ยถ้าคุณไม่ช่วยเขาอะนะเขาจะแบบว่า จำไว้เลยอะไรแบบนี้ว่าแบบคุณแบบใจร้ายกับเขาใจดำกับเขานี้เป็นแนวแบบใช้จิตวิทยากับคุณเนาะให้คุณรู้สึกผิด หรือเป็นแนวแบบว่าเนี่ยถ้าไม่ให้อ่ะเขาจะเลิกกับคุณนะถ้าไม่ให้อ่ะเขาจะไม่คุยกับคุณแล้วนะถ้าไม่ให้เงินเขาแบบเขาจะแบบบล็อกคุณตัดคุณทิ้งหรืออะไรแล้วนะอันนี้ก็เป็นแนวแบบใช้จิตวิทยากับคุณอีก นะคะ แล้วก็บางท่านนี่ก็เหมือนว่าเจอแบบแนวแบบว่าทำตัวแบบน่าสงสารแหละ ให้คุณนะไปสงสารเขาแล้วก็เขาจะไม่พูดหรอกว่าเขาจะขอเงินคุณแต่เขาจะทำตัวน่าสงสารสุดๆเลยให้คุณเนี่ยแหละยื่นมือช่วยเขาเองแล้วถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรคุณรู้ความจริงอะไรในภายหลังเขาก็จะบอกคุณว่า ก็ช่วยไม่ได้นะคุณให้เขาเองอะเขาไม่ได้ขออะคุณให้เขาเองนะเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้ตลบหลังคุณ นะคะฉะนั้นคุณต้องสังเกตดีๆแล้วแหละเนาะ นะวิธีการ หลอกล่ออะไรต่างๆอะของคนที่มาแบบไม่ปกติมาแบบ ไม่ชอบมาพากลนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้ นะแต่สำหรับบางท่านเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณกับใครคนหนึ่งที่อาจจะเคยคบกันมานานแล้วก็ เคยอยู่ด้วยกันมานานหรือว่าเป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้วแต่ว่าตัดจบกันไปเพราะมันมีเหตุเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์การจับได้การโกหก นอกกายนอกใจให้อภัยมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะแล้วก็ยังทำผิด ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกอะเนาะ อันเนี้ยเป็นเรื่องของแบบ พลังงานแบบคนเก่านั่นแหละนะ ที่คุ้นเคยนี่แหละนะคะอยากจะกลับมานะแต่เหมือนตัวคุณไม่ค่อยอยากให้เขากลับมาหรอกบางท่านบอกว่าเข็ดแล้วจ้า <laughs> ไม่มีอะไรจะให้แล้วด้วย นะแล้วก็บางทีอ่ะคนเก่าคนนี้ของคุณนะเขาอาจจะกลับมาเพราะว่าเขาอะ ต้องการผลประโยชน์ต้องการเงินทองอะไรจากคุณ นะมันมีนัยยะแอบแฝงอะมันไพ่มันขึ้นมาว่าคนคนนี้เขาไม่ได้กลับมาแบบว่า จะมา ทำดีอะไรกับคุณจะมาแบบรักจริงใจดูแลอะไรคุณนะแต่เป็นแนวแบบว่าแค่มาทำดีให้คุณตายใจแค่มาพูดดีกับคุณให้คุณแบบ ดีใจอะไรแบบนั้นแหละนะแล้วก็ถ้าเขาได้เงินทองได้ผลประโยชน์อะไรจากคุณแล้วเดี๋ยวเขาก็หายไปเลยหายไปเลยหายไปเลยเนี่ยหายไปเลย บางท่านเนี่ยเขาอะ เคยขอเงินอะไรคุณไปแล้วนะหรือว่าอาจจะขอยืมไปนะแต่ว่าของเก่าก็ยังไม่คืนนะคะแต่จะมาขอใหม่ด้วยนะ บางท่านรู้ทันแล้วแหละไม่ให้แล้วพอเถอะ หรือบางท่านอาจจะบอกว่าจะมาขอของใหม่เหรอใช้ของเก่ามาก่อนไหม เอาหนี้เก่ามาคืนก่อนแล้วค่อยมายืมใหม่ นะแต่ถามว่าถ้าจะยืมใหม่แล้วคุณจะให้เปล่าไม่ให้หรอกคุณแค่ต้องการให้เขาเอาของเก่านะมาคืน แต่ที่จะยืมใหม่อะไม่ให้หรอกเพราะว่าเข็ดแล้ว นะคะ แค่แบบ อยากได้เงินของเราคืนแค่นั้นแหละแล้วก็จะได้แบบว่าตัดจบไปเลยดีกว่าพอแล้วไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยแล้ว รู้ทันแล้วแหละนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า ไว้ใจไม่ได้เชื่อใจอะไรไม่ได้เลยนะต่อหน้าอย่างนึงลับหลังอย่างนึงเป็นคนที่ดูแล้วก็แบบไม่จริงใจอ่ะ นะ อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เหมือนตัวคุณ ตอนนี้คุณน่ะอยากเป็นอิสระเนาะ ไม่อยากสนใจใครหรอก อยากแค่แบบว่าทำงานหาเงินมีเงินเก็บเงิน นะมีเงินในบัญชีมีเงินไว้เปย์ตัวเองมีเงินไว้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ครอบครัว แค่นั้น ส่วนเรื่องความรักอะนะคะเหมือนคุณอยากจะพักไว้ก่อนนะ เพราะว่าคนที่เข้ามาดูแล้วก็คนดีๆไม่เข้ามาเนาะไอ้ที่เข้ามามีแต่อะไรก็ไม่รู้อะนะคะ คุณก็ไม่อยากจะเสียเวลาด้วยอะเนาะ แล้วก็ เหมือนคนบางคนเขาอาจจะ เหมือนว่าอยากจะมาขอโทษคุณนะแต่เป็นการขอโทษที่ ดูแล้วก็ไม่จริงใจอะเป็นการขอโทษที่คุณรู้สึกว่าการแสดง เหมือนเขาแค่ขอโทษไปงั้นๆนะเหมือนเขามีวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างมากกว่าก็เลยต้องทำทีเป็นว่ามาขอโทษคุณ ให้คุณตายใจ แค่นั้นแหละเนาะอ่ะ แต่เหมือนรอบนี้ตัวคุณใจแข็งแล้วนะ ตัดก็คือตัดจบก็คือจบไม่เอาจริงๆรู้ทันหมดแล้ว ไม่เอาแล้วเนาะ แล้วก็คนที่เคยแบบว่าไม่จริงใจอะเนาะโกหกนอกใจนอกใจอะไรคุณ หรือคนที่เขาไม่เคยให้ความชัดเจนไม่เคยให้สถานะอะไรกับคุณ คุณก็ไม่เอาแล้วพอทีนะแล้วก็บางคนเนี่ยที่เขาให้สถานะอะไรกับคุณไม่ได้อะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอะ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วมีคนของเขาแล้วนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ซื่อสัตย์กับคนของเขาแหละเนาะ แล้วก็ไม่ซื่อสัตย์กับคุณด้วยนะคือไม่ซื่อสัตย์อะไรกับใครเลยอะคุณก็ไม่อยากได้แหละเนาะแล้วก็ ไม่ได้อยากจะทำอะไรที่มันผิดบาปผิดศีลธรรมด้วยนะคะ เหมือนกับว่ามาทางไหนไปทางนั้นเลยดีกว่า <laughs> ไม่ต้อนรับ นะแล้วก็พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มีธาตุดินนะพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุม ไม่เอาแล้วเสียเงินเสียทองไปเยอะแล้ว ทีนี้มาดูแนวโน้มทิศทางนะคะ แนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อไปดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แค่อ่านไพ่ให้ฟังเฉยๆนะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ แนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไรก็มีคนที่แบบว่าก็ยังจะมาขอโอกาสคุณ นะจะมาขอโอกาสหรือว่าจะมาขอเงินคุณเนี่ยแหละ นะก็จะแบบทักมาติดต่อมาแต่เหมือนตัวคุณเฉยๆเฉยๆทักมาก็ปล่อยไว้ตรงนั้นอะ เห็นแหละแต่ไม่อ่านไม่ตอบไม่อยากยุ่งด้วย บางท่านอาจจะยังไม่ได้บล็อกอะเนาะ ก็ปล่อยให้เขาทักไปแหละ เหมือนคุณจะดูซิว่าคนคนนี้นะคะเขา จะแถไปถึงไหนอะนะจะแถว่ายังไงบ้าง แต่ตัวคุณไม่ได้ take action กลับนะคะจะมาขอเงินขออะไรคุณก็รู้สึกว่าเฉยๆอะ ไม่ให้อ่ะ พอเถอะ แล้วก็คนบางคนนะเหมือนคุณ รู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเนาะถ้าหากว่าเคยมีประเด็นเรื่องของมือที่สามนะเหมือนคุณไม่ไว้ใจหรอกนะคะคุณรู้สึกว่า เหมือนเขาอะเป็นคนที่แบบไม่ซื่อสัตย์อะเนาะต่อให้เขาจะมาบอกว่าเนี่ยเขาจบเขาเลิกแล้วนะเขาไม่มีใครแล้วนะเลิกกับมือที่สามแล้วอะ ตัวคุณนะคะคุณรู้สึกว่า อย่ามาหลอกฉัน อย่ามาหลอกฉันหลายครั้งแล้ว คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ คิดว่าฉันไม่รู้เหรอมาโกหกอะ ฉันรู้นะเธออะไม่ได้เลิกกับมือที่สามหรอกมือที่สามยังอยู่แต่เธอแค่มาโกหกฉันว่าเลิกแค่นั้น แล้วก็คนอย่างเธออะทำไมฉันจะไม่รู้ว่าเธอเป็นคนยังไง เนาะใช่ไหมนิสัยยังไงสันดานยังไงก็เป็นแบบนั้นเหมือนเดิมแหละไม่มีเปลี่ยนหรอก <laughs> คุณรู้สึกว่าไม่มีเปลี่ยนหรอกเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะคะแล้วก็แก้ไม่ได้ด้วย เนี่ยเหมือนแนวโน้มนะคะขึ้นมาว่าบางท่านก็คิดถูกแล้วแหละบางท่านก็ เหมือนบางท่านนะตัวคุณ เหมือนคุณรู้จักคนคนนี้ดี เนาะคุณก็เลยรู้อยู่แล้วแหละนะคะว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมาน่ะมันจริงหรือมันไม่จริง นะคะ อ่ะประมาณนั้นตัวคุณอะนะคะในเวลานี้นะเหมือนคุณเป็นคนที่รักอย่างมีสติมีปัญญามากขึ้น อ่ะแล้วก็ กับคนบางคนคุณอาจจะให้เป็นได้แค่เพื่อนหรือว่าเป็นได้แค่คนรู้จัก แค่นั้นนะคะแต่ว่าจะไม่เอาเข้ามาในชีวิตแล้วแหละ เนาะ คนที่ไม่ชัดเจนก็ไม่เอาเข้ามาในชีวิตแล้วเหมือนกันนะคะ เนาะเพราะเหมือนกับว่า ถ้าคนที่เขาไม่ชัดเจนอะคบไปก็เสียเวลาแหละนะคะ เขาไม่มีวันให้ความชัดเจนอะไรกับคุณหรอกแล้วก็ ถ้าคนที่เขารักคุณจริงๆอะเขาจะชัดเจนกับคุณ ตั้งแต่วันแรกเลยอะเนาะไม่ใช่ว่าคลุมเครือ อึมครึมอยู่แบบนั้นน่ะนะคะแล้วก็คนที่เคยโกหกคุณ เหมือนคุณก็รู้สึกว่า เขาก็โกหกเหมือนเดิมแหละแล้วก็คนที่มีความลับก็มีความลับเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าความลับบางอย่างอะเหมือนตัวคุณจะได้รู้นะได้รู้ความลับอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ตาสว่างสักทีนึงแล้วก็ เลิกไปรักไปหลงงมงายอะไรคนคนนี้สักทีนึง เหมือนว่าตัวคุณจะมีการได้ไป รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา แล้วมันจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยแหละที่คุณจะตัดสินใจเลยนะว่า จะอยู่หรือจะไปหรือจะแบบไม่เอาแล้วจริงๆเนาะ บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณพอรู้ครั้งนี้แล้วปุ๊บอะคุณรู้สึกว่าพอเลย จากที่ผ่านมาคุณอาจจะตัดคนนี้ได้แบบไม่เด็ดขาดสักทีอะ เนี่ยแหละแต่พอได้รู้ความลับรอบนี้นะ พอเลย ตัดทันทีเลยไม่คิดอะไรเยอะแล้วพอแล้ว นะคะแล้วก็เก็บโอกาสของคุณไว้ให้กับคนใหม่แล้วแหละ บางท่านตัวคุณก็จะกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วเนาะแล้วก็เหมือนคุณอะ จะแบบ โฟกัสกับตัวเองนะอยู่กับเพื่อนกับฝูงทำงานทำการหาเงินอะไรของคุณไปแล้วคุณก็จะอธิษฐานกับตัวเอง ว่าขอให้คุณนะ ได้เจอคนที่น่ารักเหมือนคุณขอให้คุณเจอคนใจดีเหมือนคุณขอให้คุณได้เจอ คนที่ใช่ของคุณเนาะส่วนตัวเขาอะก็ขอให้เขาเจอคนแบบเขานั่นแหละ คือถ้าเขาเป็นคนแบบไหนก็ให้เขาไปเจอคนแบบนั้นแหละ นะเพราะว่าคนคนนี้เขา ไม่ได้มีอะไรที่คู่ควรกับ ความรักความรู้สึกดีๆที่คุณให้เขาเลยนะคะเนาะ แล้วก็ถ้าใครจะมาขอเงินอะไรจากคุณนะอย่าหวังนะไม่ให้ละ no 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 คุณไม่ใช่ ATM ไม่ใช่ ตู้กดเงินอะไรให้เขาเนาะแล้วก็ ไม่โอนอะไรให้ทั้งนั้นแล้วนะตอนนี้คุณจะแบบ นิ่งเฉยเย็นชาใส่แล้วแหละเนาะ นะคะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมามีพลังงานของชาวราศีมีนนะคะ ไพ่เขาบอกว่า love yourself first เนอะ กลับมารักตัวเองก่อนนะคะ unrequited love ความสัมพันธ์ไหนที่มันแบบ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะเนาะ เราไม่ต้องไปทูซีนะไม่ต้องไปดันทุลังนะคะเพราะว่า ความรัก ที่ใช่อะเนาะ มันจะไม่ยากอะไม่ต้องไปเหนื่อยไม่ต้องไปพยายามวิ่งตามไม่ต้องไปพยายามทำอะไรอยู่คนเดียวอะ ใช่ไหมคนที่ใช่อะมันจะไม่ยากนะ แล้วก็เนี่ยไพ่บอกว่าเนี่ยคนเก่าๆของคุณเนี่ยแหละที่จะแบบโผล่กลับมานะ แต่มันเป็นการโผล่กลับมาที่เอาปัญหามาให้เอา ภาระเอาอะไรมาให้คุณนะ ไม่ได้เอาเรื่องดีๆอะไรมาให้คุณนะคะคนเก่าๆเนี่ย เนาะ ตัวคุณก็ต้องสังเกตดูให้ดีแหละนะคะ นะ การที่เขากลับมา เนาะ คำพูดของเขาการกระทำของเขาอะมันสอดคล้องกันหรือเปล่า นะคะคุณก็จะได้เห็นแหละ เนาะ แต่ว่าตัวคุณต้องรักตัวเองให้เป็นนะเนี่ย love yourself first นะ รักตัวเองให้เป็นนะคะมี self love มี self esteem มี self improvement ด้วยอะ เนาะ แล้วคุณน่ะจะรู้ทันนะ ถ้าคุณเจอคนที่แบบไม่ดีเจอคนที่แบบ red flag มี red flag เข้ามาเนาะ หรือเจอพวกที่แบบว่า toxic หรือเจอพวกที่แบบ เป็นแนวแบบว่า love bomb ghosting gaslight อะไรต่างๆนะ ถ้าคุณ มี self love แล้วนะคุณจะดูออกว่าใครเป็นยังไง นะคะแล้วคุณจะแบบ เอาตัวรอดได้นะ ไม่แบบไปหลงกลอะไรใครอีกเนาะ ฉะนั้นเนี่ยการรักตัวเองเนี่ยมันมีพลังเยอะมากๆเลยนะคะ เนาะอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรักตัวเองให้เป็นเนาะหาความรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอแล้วก็เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณนะคะ โอเคอ่ะประมาณนี้นะ มาดูวันกับตัวเลขนะคะ อังคารพฤหัสศุกร์ ตัวเลขนะคะ4 2 3มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุล ของคุณของเขา ตัว A ตัว F ตัว C ตัว B ตัว M ตัว X ตัว N ตัว Q ตัว O ตัว Z ตัว I ตัว K นะ ตัว D แล้วก็ตัว U โอเคพลังงานประมาณนี้ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ